สำหรับคลิปนี้เป็นข่าวด่วนนะครับ เพราะว่าทางยามาฮ่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเพิ่งเปิดตัวรถรุ่นใหม่ไปก็คือ Nmax Turbo แต่คำว่า Turbo เนี่ยเป็นชื่อรุ่นนะครับ ไม่ใช่ Nmax รุ่นนี้เอาไปติด Turbo นะฮะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่ามันก็มีฟังก์ชันอย่างหนึ่งที่เปรียบเสมือนกับ Turbo เหมือนชื่อรุ่นเนี่ยที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งแน่นอนนะครับ Nmax รุ่นนี้ยังไงยังไงต้องมาจำหน่ายในประเทศไทยเราแน่นอนนะครับ เพราะว่าปกติ Nmax รุ่นก่อนเนี่ยประเทศไทยเรานั้นก็นำเข้ามาจากอินโดนีเซียอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดมี Nmax รุ่นใหม่ออกมา เขาก็จะหยุดการผลิตของ Nmax รุ่นเก่าใช่ไหมแต่ว่า Nmax รุ่นใหม่เนี่ยจะมาช่วงไหนมาในราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวในท้ายคลิปผมจะมีวิเคราะห์เรื่องนี้ไว้ให้ฟังนะครับ อย่างที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะทราบกันแล้วเนาะว่าวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยทางยามาฮ่าประเทศอินโดนีเซียเพิ่งได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่ไปก็คือ Nmax Turbo ซึ่งรูปลักษณ์ดีไซน์ออปชั่นหน้าตารวมถึงเครื่องยนต์เนี่ยในรุ่นนี้นะจะเป็นแบบ all new เลยนะครับเป็นแบบใหม่หมดเลย ซึ่งก็ถือได้ว่า Nmax รุ่นนี้นะเป็นเจเนอเรชันที่ สาม แล้ว ซึ่งเจเนอเรชันที่ หนึ่ง หรือ Gen หนึ่งเนี่ยในบ้านเราที่จะเห็นคุ้นกันมากๆ ก็คือรถตำรวจ ส่วน Gen ที่ สอง ก็เป็น Gen ที่จำหน่ายอยู่ในบ้านเรา ส่วน Gen ที่ สาม นั้น ปัจจุบันนี้ทางยามาฮ่าประเทศไทยยังไม่ได้พูดอะไรนะครับ ว่าจะเอารุ่นนี้เข้ามาจำหน่ายในราคาเท่าไหร่หรือยังไง ทางยามาฮ่าประเทศไทยยังนิ่งเฉยอยู่นะครับ แต่ว่าเรามาดูในเรื่องของดีไซน์หน้าตากันก่อน ซึ่งส่วนตัวผมนั้น ผมมองว่า Nmax รุ่นนี้นะ Gen สาม ตัวใหม่เนี่ยหน้าตาของเขาเหมือนกันกับเอา Gen หนึ่ง ที่เป็นรถตำรวจนะมาผสมรวมกันกับ X-Max ที่เป็น Gen หนึ่ง เลย เพราะว่าอย่างเรื่องของไฟหน้าเนี่ยมันคล้ายกันกับ X-Max Gen หนึ่ง มากๆนะครับ แต่ว่าดีไซน์ชิวด้านหน้า fairing ด้านข้าง รวมถึง fairing ด้านท้ายเนี่ยจะคล้ายกันกับ Nmax Gen หนึ่ง แต่ว่าไฟท้ายนั้นส่วนตัวผมมองว่าดีไซน์จะคล้ายๆกันกับ X-Max ด้วยซ้ำแต่ว่าเขาจะมีไฟอีก สอง ดวงที่เป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวาเข้ามาด้วยนะครับที่อยู่ข้างล่างไฟหน้านะแล้วก็ระบบไฟส่องสว่างของ Nmax รุ่นใหม่นี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี รอบคันเลยนะครับส่วนเรื่องของเบาะนั้นในรุ่นที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเป็นรุ่น TechMax นะครับซึ่งปกติเบาะของ TechMax เนี่ยจะไม่เหมือนรุ่นธรรมดาอยู่แล้วทั้ง X-Max หรือ T-Max แต่ว่าในรุ่นธรรมดาเนี่ยที่ไม่ใช่ TechMax เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทาง Yamaha ประเทศไทยจะใส่เบาะแบบนี้เข้ามาหรือเปล่า ส่วนเรื่องฟังก์ชันอำนวยความสะดวกนั้นกุญแจเนี่ยก็ยังเป็นแบบ smart key เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเก๊ะที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยมีชุดชาร์จไฟที่อยู่ทางเก๊ะฝั่งซ้ายเหมือนเดิม แต่ว่าช่องชาร์จนั้นก็จะเปลี่ยนเป็น ยู เอส บี-C มาให้นะฮะ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์นั้นใน Nmax ตัวใหม่เนี่ยเป็นจอสีแบบ ที เอฟ ที นะครับ ซึ่งจอนั้นก็เหมือนกันกับ Nmax โฉมใหม่เลยนะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแถบบอกความเร็วบอกระดับน้ำมันเชื้อเพลิง แต่ว่าด้านล่างเนี่ยก็จะบอกฟังก์ชันที่เป็นออปชันเสริม ซึ่งมีฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือฟังก์ชันที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบนำทางของ Garmin ก็เลยทำให้หน้าจอด้านล่างเนี่ยที่เป็นจอสี ที เอฟ ที เนี่ยสามารถใช้ระบบนำทางแบบ Navigator ได้นะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นรถ automatic class หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เจ้าแรกเลยนะครับ แต่ว่าระบบช่วงล่างนั้นยังคงใช้แบบเดิมนะครับ วงล้อด้านหน้าด้านหลังเป็นขนาด สิบสาม นิ้วเท่าเดิมนะฮะ แล้วก็ขนาดของหน้ายางนั้นก็เป็นขนาดเท่าเดิมด้วย ก็คือด้านหน้าเป็น หนึ่งร้อยสิบ ด้านหลังเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ส่วนระบบเบรกนั้นในอินโดนีเซียเนี่ยมันจะมีรุ่นที่ไม่มี เอ บี เอส เพิ่มเข้ามา แต่ว่าสำหรับประเทศไทยเรานั้นก็จะมีพื้นฐานที่เป็น เอ บี เอส ที่เป็นแบบ Two Channel ให้มาตั้งแต่รุ่น Gen สอง อยู่แล้วนะครับ Gen สาม ตัวใหม่เนี่ยที่จะเอามาจำหน่ายในประเทศไทยเรานั้น ก็จะต้องมีระบบ เอ บี เอส แบบนี้มาให้แน่นอนนะครับ ส่วนโช้คอัพด้านหน้าก็ยังเป็นแบบ telescopic แบบเดิมนะครับ แต่ว่าโช้คอัพด้านหลังนั้นในรุ่น TechMax เนี่ยเขาจะเป็นโช้คอัพแบบที่มี sub tank มาให้ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Nmax ที่จะมาจำหน่ายในประเทศไทยเรานั้น ในตัวรุ่นท็อปที่ไม่ใช่ TechMax นั้นจะได้ระบบ sub tank หรือเปล่า ส่วนหัวใจหลักของรถรุ่นนี้ก็คือระบบเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์นั้นมันจะมีลักษณะคล้ายเดิมก็จริง แต่ว่าแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ ยกเว้นในเรื่องของ ซี ซี นั้นยังคง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี เท่าเดิม แล้วก็ลูกสูบนั้นยังเป็นแบบ square เท่าเดิม ก็คือมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบแปด มิลลิเมตร แล้วก็ระยะชัก ห้าสิบแปดจุดเจ็ด มิลลิเมตร ส่วนฝาสูบยังเป็นแบบเดิมนะครับ เป็นแบบ Single Overhead Camshaft สี่วาล์วเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังคงให้วาล์วแปรผันหรือ วี วี เอ นะมาให้เหมือนเดิม แต่ว่าระบบส่งกำลังนั้น Nmax ใหม่เนี่ยได้เปลี่ยนเป็นระบบ วาย อี ซี วี ที ซึ่งปกติในชามหน้าฝั่งด้านในเครื่องเนี่ยจะเป็นเม็ดแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ใช่ไหม เมื่อเราบิดชามด้านหน้าจะบีบให้สายพานขยับขึ้นด้านบน แต่ว่าระบบ วาย อี ซี วี ที นั้นเขาจะใช้มอเตอร์ในการดันชามด้านหน้าแทนชุดเม็ดนะครับ ซึ่งระบบการทำงานแบบนี้นะมันจะเหมือนกันกับระบบเกียร์ ซี วี ที ที่อยู่ในรถยนต์เลย ซึ่งในรถยนต์เนี่ยมันจะมีปุ่ม shift ใช่ไหมเพื่อทดอัตรากำลังให้รถมันมีพละกำลังมากขึ้น เพื่อเพิ่มกำลังให้กับเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นขณะแซงหรือว่าขณะกำลังขึ้นเนิน ซึ่งใน Nmax รุ่นใหม่เนี่ยก็มีเช่นกันที่ประกับทางด้านซ้ายปุ่มล่างสุดเนี่ยเขาก็จะมีปุ่ม shift นะครับ ซึ่งการทำงานก็จะเหมือนกันกับระบบ ซี วี ที ในรถยนต์เลย ก็คือมอเตอร์เนี่ยเขาจะขยับชามด้านหน้าลงเพื่อเพิ่มกำลังให้กับรถนะครับ ซึ่งถามว่าระบบนี้ดีไหม ผมว่ามันดีมากนะครับ มันทำให้เราสามารถขับขี่ได้ smooth มากขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดเราไปเจอเนินสูง หรือว่าเราจำเป็นต้องใช้กำลังในการแซงแบบฉุกเฉินเนี่ยเราก็สามารถกดปุ่ม shift ที่ประกับทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะ และเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องของราคา ซึ่งผมเชื่อว่าสำหรับใครหลายคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก็คงอยากจะรู้ว่าราคาเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ซึ่งในอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะเปิดมาทั้งหมดอยู่ สาม รุ่น ก็คือรุ่นเริ่มต้นที่ไม่มี เอ บี เอส เนี่ยเมื่อแปลงเป็นเงินไทยแล้วก็ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนรุ่นกลางก็ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็รุ่นท็อปเนี่ยก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ซึ่งถามว่าถ้าเกิดเอามาจำหน่ายในประเทศไทยเรานั้น จะสามารถจำหน่ายในราคานี้ได้ไหม ซึ่งแน่นอนนะครับ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยที่ไม่มี เอ บี เอส เนี่ยก็คงไม่เอามาจำหน่ายในประเทศไทย แต่ว่ารุ่น TechMax เนี่ยเขาจะต้องใส่ออปชันแบบนี้นะ ผมว่าน่าจะมีอยู่ในรุ่นท็อป ซึ่งการทำตลาดในประเทศไทยเรานั้น ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันกับ X-Max สามร้อย ก็คือจะมีรุ่นที่มี เอ บี เอส น่าจะต่ำกว่าแสน แล้วก็รุ่นท็อปที่เป็นรุ่น TechMax เนี่ยที่ใส่ออปชันต่างๆเข้ามาให้ครบเนี่ยเป็นรุ่นพิเศษ ราคาก็อาจจะแสนหรือแสนเอ็ดประมาณนี้นะฮะซึ่งผมคิดว่าทาง Yamaha เนี่ยได้เรียนรู้เรื่องการทำราคาตั้งแต่ พี จี วัน แล้วนะครับ เพราะว่าหลังจาก พี จี วัน มาทาง Yamaha ประเทศไทยก็ได้เปิดตัว Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซึ่งตอนนั้นน่ะหลายๆคนก็วิเคราะห์ว่าน่าจะเกิน แปดหมื่น แต่ในที่สุดทาง Yamaha ก็สามารถกดให้ต่ำกว่า แปดหมื่น ได้ ซึ่งผมคิดว่าทาง Yamaha นั้นค่อนข้างจะเข้าใจกลไกการตลาดเรื่องของการทำราคาเป็นอย่างดี ซึ่งใน Nmax เองผมคิดว่าราคาก็คงจะไม่หนีห่างจากอินโดนีเซียมากนัก น่าจะอยู่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน เก้าหมื่นเก้าพัน สำหรับรุ่นเริ่มต้น ส่วนในรุ่น TechMax นั้นน่าจะอยู่ราวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท หรือไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แต่ว่าทั้งหมดที่ไล่มาเนี่ยในเรื่องของราคาและการทำตลาดของ Yamaha ประเทศไทยเรานั้นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างอื่น คิดว่ารถรุ่นนี้นะมันเป็นยังไง มันควรจะราคาเท่าไหร่ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ